สำนักบริหารการบินพลเรือนของสิงคโปร์ประกาศวันนี้สั่งห้ามไม่ให้เครื่องบิน Boeing 737 แม็ก บินผ่านน่านฟ้าของสิงคโปร์ โดยแถลงการระบุว่านี่เป็นการสั่งห้ามชั่วคราวที่ไม่อนุญาตให้เครื่องบินทั้งหมดทุกรุ่นของ Boeing 737 แม็ก บินเข้าหรือบินออกจากสิงคโปร์ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึง 2 ครั้งที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินรุ่นดังกล่าวในระยะเวลาน้อยกว่า 5 เดือนโดยการสั่งห้ามดังกล่าวมีผลบังคับใช้ในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันนี้ หรือว่าเวลาประมาณ 13 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และการสั่งห้ามดังกล่าวจะถูกยกขึ้นมาทบทวนอีกครั้ง ว่าจะยกเลิกหรือไม่ ก็ต่อเมื่อมีข้อมูลด้านความปลอดภัยอย่างแน่ชัดมายืนยัน สำนักบริหารการบินพลเรือนของสิงคโปร์ยังระบุด้วยว่าสายการบินซิลแอร์ซึ่งเป็นบริษัทลูกของสิงคโปร์ Airline มีเครื่องบิน Boeing 737 แม็ก ทั้งหมด 6 ลำ และยังมีสายการบินอื่นๆที่ใช้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวเดินทางมายังสิงคโปร์ เช่น สายการบิน China Southern Airlines สายการบินการูด้าอินโดนีเซีย สายการบินซานตง Airline และสายการบินไทยไลออนแอร์โดยตอนนี้ทางหน่วยงานกำลังประสานงานร่วมกับสนามบินชางงีและลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้โดยสารให้น้อยที่สุด อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อ 5 เดือนที่แล้วเครื่องบิน Boeing 737 แม็ก 8 ของสายการบินไลออนแอร์ได้ตกลงในทะเลอินโดนีเซีย ส่งผลทำให้มีลูกเรือและผู้โดยสารเสียชีวิต 189 ราย และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเครื่องบิน Boeing 737 แม็ก 8 ของสายการบินเอธิโอเปียน Airline ก็ประสบอุบัติเหตุเช่นเดียวกันจนทำให้มีผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิต 157 คนค่ะ